ครับ ไม่มีไม่มีประเด็นอะไรจะพูดแล้วขอให้ครมเอาเข้าครมเมื่อวานรับหลักการเตรียมจะส่งสภามันก็มีแล้ว ที่ถามกันมาวันก่อนเนี่ยนะ ผมหมายความว่า สองสามเดือน ขณะที่คุณถามว่าวันที่สองมิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องงบแต่ว่า เมื่อไม่จัดการเลือกตั้งในตอนนี้ไปจัดการเลือกตั้งใน หลังวันที่หนึ่งตุลาคมงบประมาณมันก็ปรากฏในพรบงบประมาณหกสี่แล้ว ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เข้าครม.ไปแล้ว
นี่มันก็ไม่ได้ล่าช้าใช่ไหมคะ ถ้าจะใช้งบ
อาจารย์คะ อาจารย์คะเรื่องที่ เรื่องที่หม่อมเต่าลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่ไม่ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีตรงขณะที่มันเป็นโควต้า การมาเป็นรัฐมนตรีเป็นโควต้าของพรรคการเมืองมันจะยังไงต่อไปคะอาจารย์
ก็มันไม่ยังไงผมก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องของพรรคเป็นเรื่องของรัฐบาล
แต่มันไม่เกี่ยวกันใช่ไหมอาจารย์
คือมันมันสามารถเป็นรัฐมนตรีต่อไปได้ไหมคะอาจารย์ถ้าสมมติว่าไม่มีการปรับครม
ก็ มันเป็นเป็นเรื่องของพรรค
อืม
เป็นเรื่องของพรรค
หมายถึงว่าออกจากพรรคแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องต้องลาออกจากรัฐมนตรี
ไม่ใช่มันก็อยู่ที่พรรคไงว่าเขาต้องการเราไม่รู้ผมไม่รู้เขาพูดอะไรกัน
จุดที่พรรค คือคือคือลักษณะแบบนี้เหมือนกับว่าพรรคส่งมาแต่ถ้าในเมื่อพรรคไม่เอาเนี่ยพรรคสามารถแจ้งนายกรัฐมนตรีได้ใช่ไหมคะว่ารัฐก็คือขอเปลี่ยน
เออทำไมมันถึงจะไม่ได้ล่ะ คุณก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อเป็นเรื่องของพรรคนะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์ค่ะเมื่อวันก่อนเมื่อวันที่คุยเรื่องพรกที่จะมาแทนใช้แทนพรกฉุกเฉินเนี่ยอาจจะต้องให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่สามสิบนะคะอาจารย์ที่จะใช้ หมายถึงว่าอาจารย์จะมีการคุยกันอีกครั้งในส่วนของความมั่นคง
เอ่อคงไม่แล้วนะครับเข้าไปคุยกันเองในวงเล็กวง น้อยวงใหญ่อะไรกันอีกมีตั้งหลายวง
ก็คือชัดเจนว่าจะใช้พรบโรคติดต่อแทนใช่ไหมอาจารย์
ก็ลองฟังเขาไปไปประเมินกันเองได้ แนะนำแนวทางไว้หลายแนวทางแล้วก็เขาต้องไปคุยกับบรรดาพวกฝ่ายสาธารณสุขฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายความมั่นคง
แต่ความยุ่งยากจะเกิดขึ้นไหมคะเห็นอาจารย์เป็นห่วงกรณีที่บางครั้งการที่จะสั่งอะไรสักอย่างมันหลายทอดแล้วก็เลยถึงจะออกมา
ทางสาธารณสุขเขาก็ปรารภความยุ่งยากหลายอย่าง แล้วก็ได้ยกตัวอย่างเคสแรงๆขึ้นมาหลายเคสเหมือนกัน แล้วก็ผมก็บอกว่าไม่รู้ผมยังไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นก็ ลองไปคิดก็แล้วกันว่า คุณคุณนี่คือกระทรวงสาธารณสุขสามารถมีความพร้อม ขนาดไหนที่จะเผชิญความเรื่องใหญ่ยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมติว่าเกิด คือถ้าเราไม่เปิดให้เครื่องบินมาลงมันก็เรื่องหนึ่งนะพอเครื่องบินมาลงนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ว่าจะมาโดย bubble หรือจะมาโดย คนไทยเข้ามาก็ตามทีเถอะคนไทยเข้ามามันไม่ใช่ bubble แล้วนะ กรณีพวกนี้ปัญหาว่าถ้าเราเกิดสงสัยขึ้นมาแล้ว หนึ่งอำนาจสั่งให้ไป quarantine เนี่ยมีหรือเปล่า สองไป quarantine ที่ไหน ใครเป็นคนสั่ง และที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่าย ตรงนี้ก็ให้เขาไปหาคำตอบ ถ้าเขาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้หมดก็วางใจได้ แต่ถ้ายังติดอยู่ก็ ต้องคิดกันอีกทีหนึ่ง
อาจารย์คะมีกฎหมายใดที่จะต่อจากพรกฉุกเฉินได้ไหมคะหมายถึงว่าอำนาจอำนาจอย่างเดียว
มันมีพรบโรคติดต่อเท่านั้นน่ะซึ่งน้อย อำนาจมันน้อย มันดีไซน์ไว้สำหรับ epidemic ไม่ใช่ pandemic หมายความว่าโรคระบาดบางชนิด แต่ก็ใช้ได้ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะฮะ เพราะวันนี้ถ้าหากว่า โควิดมาใหม่ๆเนี่ย มันคง คงรับมือยาก แต่ว่าวันนี้มันก็ลดลง มันก็เป็นเรื่องที่เรา เกรงหรือกลัวสำหรับอนาคตหรือไม่เท่านั้นเอง ถ้าเป็นที่วางใจวันนี้ก็ ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่ ยี่สิบสอง วันแล้ว ไอ้อย่างนี้ก็ถ้าต่อไปได้เรื่อยๆ มันก็ค่อยอุ่นใจหน่อย
แต่ตอนตรงนี้คุณหมอบอกว่าต้อง ยี่สิบแปด วันที่เป็นระยะปลอดภัย
ก็ ก็นี่ก็รอไปอีกเนี่ย อุ้ยกว่าจะถึงเวลาปลายเดือนน่ะ สามสิบสี่สิบ วันละ
อาจารย์คะในข้อกฎหมายถ้ามีพรกอยู่แต่เราไม่ได้ใช้เต็มที่มันน่าจะควบคุมได้ดีเหมือนกันนี่คือเครื่องบินก็เข้าได้อะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์
ต้องใช่ ได้พูดย้ำหลายครั้งแล้วว่าที่กลัวกันเพราะว่าพระราชกำหนดนั้นเนี่ยมันให้อำนาจออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็ประกาศนั้นมาทำให้เกิดอำนาจตามมาตราเก้า มาตราเก้านั้นคือออกข้อกำหนดได้หกเรื่อง ซึ่งถ้าเราไม่ใช้หกเรื่องนี้เสีย พระราชกำหนดนั้นก็จะไม่เกี่ยวอะไรกับประชาชน แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ เพราะว่าพระราชกำหนดนั้นทำให้เกิดเหตุสองประการ หนึ่งส่วนที่บังคับกระทบประชาชนคือมาตราเก้า กับสองส่วนที่ไม่กระทบประชาชนคือมาตราเจ็ด มาตราเจ็ดคือการ ให้อำนาจแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งหลายนอกเหนือไปจากเจ้า เอ่ออะไรเจ้าหน้าที่ เอ่อ ควบคุมโรค เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค ซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคนั้นเป็นบุคลากรในจำนวนหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุข แต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราจะบูรณาการเอาตำรวจทหารพลเรือนอาสาสมัครอสม เอาใครต่อใครแล้วคนเหล่านั้นก็ทำงานด้วยความเชื่อมั่นด้วยความ มั่นใจในตนเอง ไม่เกรงกลัว อะไร แล้วผู้ว่าการจังหวัดเองสามารถที่จะไปออกคำสั่งโดยไม่ ไม่ไม่ต้องวิตกมากนักว่าพอสั่งปั๊บมีคนไปร้องศาลปกครองเลยเลยเลยต้องหยุดเลยไอ้ไอ้อย่างเงี้ย มันก็จะเดินหน้าใช้พรบโรคติดต่อได้แต่ถ้าเรายังเผชิญกับสิ่งเหล่านี้อยู่ จึงได้ให้ฝ่ายปกครองไปถามทางผู้ว่าทางฝ่ายปกครองว่าถ้าใช้กฎหมายโรคติดต่อแล้วท่านจะต้องเป็นคนบริหารนี้ ผู้ว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะต้องเป็นคนสั่งเองนายกสั่งอะไรไม่ได้ ตามพรบโรคติดต่อนายกไม่มีอำนาจคณะรัฐมนตรีไม่มีอำนาจรัฐมนตรีสาธารณสุขไม่มีอำนาจ กระทรวงสาธารณสุขไม่มีอำนาจอำนาจทั้งหมดมันเป็นเรื่องของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการจังหวัด ภายใต้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเท่านั้น แล้วคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนั้นมันมีบุคลากรหลายฝ่ายเอกชนก็มี ซึ่งท้องถิ่นก็มี รัฐก็จะไปสั่งการเขาไม่ได้ ถ้าหากว่าเขาเดินในทางเดียวกันได้ และผู้ว่ามั่นใจ เราก็ปล่อยได้ แต่ถ้าเขาไม่มั่นใจ โอ้ยไปสั่งปิดโน่นปิดนี่เดี๋ยวมันก็ฟ้องผม ถ้าคิดอย่างนั้นก็เลยเอ้ยไม่สั่งดีกว่า หรือในจังหวัดมันลูบหน้าปะจมูกมองเห็นกันเกรงอกเกรงใจกัน คุณจะกล้าไปปิดคาเฟ่นี้ไหมล่ะ คุณกล้าจะปิดผับนี้ไหมล่ะ คุณกล้าปิดโรงเรียนนี้ไหมล่ะ คุณกล้าปิดฟิตเนสนี้ไหมล่ะ คุณกล้าปิดโรงหนังนี้ไหมล่ะ อยู่หน้า ศาลากลางเนี่ย มันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น ถ้ากล้าก็แล้วไป ถ้าไม่กล้าเราก็คิดว่าต้องมี มาตรฐานกลางออกไปที่ทำให้เขา ทำให้เขากล้า ทั้งหมดไม่มีอะไรที่จะบอกว่าซ้ายหรือขวา โยนโยนให้เขาไปหารือกันเอง ทีม
อาจารย์มาตรฐานกลางของอาจารย์
เราถึงให้เลขาสมชเป็นประธานในเรื่องนี้
แล้วมาตรฐานกลางที่อาจารย์มองที่ให้ผู้ว่าเขามั่นใจได้คือ
ก็พระราชกำหนดเนี่ยพระราชกำหนด
ดีกว่าใช่ไหมคะ
ก็คือการมีพระราชกำหนดแต่ว่าอาจจะใช้ข้อบังคับไปหมดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้บอกว่าดีกว่า ไม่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  ผมผมเล่าให้ฟังว่าผมได้คุยอะไรกับเขา แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ก็เดี๋ยวจะไปพาดหัวกันเหมือนเรื่องบอจี้อีก
แต่ แต่อาจารย์อาจารย์สิบกว่าวันเนี่ยเราจะทำความเข้าใจได้ไงถ้าเราใช้พรกใหม่
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ